ถามความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะสำหรับผู้ชนะ
สวัสดีค่ะ มิ้วนะคะ นางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2565 ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ
วันนี้อยากจะบอกอะไรใครก่อนไหมคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องอยากจะบอกครอบครัวค่ะ เพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ก็วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่
อยากให้พูดถึงเวทีนี้หน่อยกับการเก็บตัวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับเวทีนะคะก็มีการเก็บตัวอยู่ทั้งหมด10วันนะคะเราก็ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะมิวรู้สึกว่าได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพดีๆแล้วก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
อ่ะลองหนึ่งถามความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่านี่ก็เป็นเวทีแรกด้วยนะคะแล้วก็ได้รางวัลก็คือดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ก็ถือว่าเอาของขวัญวันเกิดกลับไปให้คุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะ ลองสองเลยค่ะ
อ๋อ หนูรู้สึกดีใจมากเลยแล้วตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า ไปเวทีนี้หนูได้พัฒนาตัวเองได้อย่างมากมายค่ะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
เอาทางนี้ก่อนนะครับ
ค่ะอ๋อความตื่นเต้นหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ วันนี้ก็คิดว่าเป็นวันซ้อมใหญ่ <laughs> ก็เลยไม่พยายามกดดันตัวเองค่ะ คิดว่าทุกรอบออกมาคือเป็นการโชว์ค่ะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
ก็สำหรับอายนะคะส่วนวิชาวิชนสันทัดค่ะ ก็มี รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองกับเพื่อนๆจะมาไกลขนาดนี้ เพราะว่า plan กันไว้ว่าหลังจากถ้าเกิดว่าเราได้ไปร่วมงานได้ร่วมงานจริง ๆ ก็จะไปฉลองร่วมกันค่ะ แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับน้องมิ้วด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรานะคะ ทุกคนเป็นกำลังหลักสำคัญที่ทำให้พวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อย่างน้องมิ้วครับหลังจากนี้เขาจะทำกิจกรรมอะไรต่อหรือว่าทำ มีแผนยังไงต่อบ้างครับ
อย่างหนูนะคะก็ต้องให้ทางกองประกวดค่ะ เขาเรียกว่าอะไรกำหนดมาค่ะใช่มิวก็จะทำหน้าที่ให้ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
อ่ะฝากขอกำลังใจนะคะ แล้วก็ ตำแหน่งผู้ชนะเลิศนางสาวถิ่นไทยงามในวันนี้หน่อยละกันค่ะว่าหลังจากนี้ชีวิตจะต้องเปลี่ยนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอให้รักหนูเอ็นดูหนูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ